สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ
สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ้ ส้วัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
และนี่ก็คือ special clip นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ชื่อว่า
เขามีใจกับเราหรือเราคิดไปเอง
เพราะบางคนสับสนนะ ว่าแบบบางทีสถานการณ์ที่เขา action มาหาเราแล้วเราแบบ เฮ้ย คืออะไร หาคำตอบไม่ได้
เพราะบางทีเขาอาจจะแบบดู nice กับเรานะ แต่สัก บางทีมันก็ดูนิ่งๆไป เราก็ไม่แน่ใจว่า เฮ้ย ตกลงมีใจให้เราปะเนี่ย หรือว่าเราคิดไปเองวะ แต่ว่าเขาก็ทำอันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เฮ้ย ตกลงกูมโนหรือว่าอะไร อะไรอย่างงี้
ใช่
เราก็เลยมาคลี่คลายคำถามปัญหาคาใจอันนี้ให้กับลูกดวงทุกคนเลย แต่เราก็มีไพ่ทั้งหมด
สี่กองเหมือนเดิมค่ะ สนับสนุนโดย Amieko Brand นะคะ แบรนด์เสื้อผ้าสตรีบุรุษนะคะ จะสั่งตัดก็ได้หรือว่าจะทำ มี pattern กับ
เฉพาะบุรุษนี่คือสั่งตัดนะฮะ
ใช่ แต่สตรีนี่ก็คือมีแบบสวยงามนะคะ ออกแบบโดย เจ้าของแบรนด์
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ cutting ดีนะผ้าดีไม่ต้องห่วงเลยราคา โอเคมากๆ
ค่ะ ได้เลยใครที่สนใจอยากมีชุดคนเป็นของตัวเองหนึ่งเดียวในโลกนี้ไม่เหมือนใครในโลกล่านะคะ ไปปรึกษาทางแบรนด์ได้ มีรับออกแบบนะคะ ให้เหมาะกับบุคลิกนะคะ ร่างกายของแต่ละผู้หญิงแต่ละคน ก็จะมีสัดส่วนที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่แบบคุณตัดชุดออกงานเนี่ย แล้วตัดของเป็นของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณแบบดูโดดเด่นได้ในวันนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคาก็ไม่สูงมากนะคะ ในการตัดนะคะ ไม่ต้องกังวล อ่ะแล้วเราจะฝากรายละเอียดทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากสนใจก็ไปติดตามกันได้ วันนี้ เราก็ได้เปิดไพ่มาแล้ว4กอง แล้วเราไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ
Yeah.
อ่ะ โบเลือกยังคะ
เลือกแล้วจ้า
เลือกแล้วเหรอ เราจะเฉลยเลยไหมหรือว่าเราไม่
เราโบเฉลยเลย
เฉลยเลยใช่ไหม
เฉลยเลยเผื่อมีแบบว่า
มีคนตาม
เพราะว่า
มีสายเจ๊กับสายโบ
ก็มีที่ถูกต้องโบเลือกกล่องที่3
สายเจ๊นะคะ วันนี้เจ๊เลือก เบอร์2 number 2
เอาแล้ว
อ่ะ เราไปที่ number 2 กันเลยค่ะ
เอา number one ก่อน
เอา number 1 ค่ะ โอ้ Wheel of Fortune
Three of Cups
Wheel of Fortune
Three of Cups Three of Swords
Hangman
Nine of Pentacles
The Magician
คิดไปเอง <laughs> ยังคิดไปเองอยู่ เขายังไม่ได้คิดอะไร
โอ้ยดีนะไม่เลือกกองนี้ <laughs> เกือบ
เป็นเพื่อน คิดเป็นเพื่อน เออ เราไม่รู้จะขยายยังไง แต่มันมีโอกาสเป็นไปได้ในที่เนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันมีไพ่วิวอยู่ ก็ไม่ใช่จะเป็นไปไม่ได้ซะทีเดียวแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้คิดอะไรกับคุณแต่จะเข้าหาคนคนเนี้ยก็ต้องไปดูใน
แต่ตอนนี้ ใช่แต่ตอนนี้ยัง
Pick a card ว่าจะทำยังไงเขาถึงจะชอบ แล้วก็ลงมือจัดการซะเพราะว่า Magician มันมีอยู่ในกองแรก
ใช่ใช่ใช่
มันพัฒนาได้แต่ต้องค่อยๆนะ คนคนนี้ต้องค่อย
ต้องไปแบบมีรูปแบบมีแผนมีการวาง
ๆใช่ แล้ว
หน้า
เขาไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ไปอย่างรวดเร็ว มันมี Nine of Pentacles อยู่
มันต้องไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปตรงนี้เขาก็อาจจะยังให้อยู่ใน stage ที่เป็นเพื่อนแต่ถามพัฒนาได้ไหมได้ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนแล้วเพื่อนเลยจบแล้วจบเลย
อืม อืม
ทีเนี้ยคุณก็ต้องไปดูแหละว่าเฮ้ยจะวางแบบแผนยังไงว่าเขาจะไปจีบคนนี้ได้ยังไง แต่ถ้าคุณนั่งรอให้เขามาจีบอันเนี้ยถ้าจะยาก
ไม่เออต้องไปจีบเขา
เพราะว่าเขา ให้ใน stage ที่เป็นเพื่อนอยู่เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องไปทำบางอย่างให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย เขาควรจะสนใจคุณ
คุณต้องชวนคุยเยอะๆ
นี่ไงเห็นไหม
คุณต้องชวนคุยเยอะๆสม่ำเสมอ แล้วไปอย่างช้า
ค่อยๆหยอดน้ำข้าวต้มไป
ๆ คืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นจีบ แต่ชวนคุยสานความสัมพันธ์แลกอะไรอย่าง
As a friend
นั้น
as a friend เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่แบบเอ้ยไป hang out เที่ยวกันไปไหนมาไหนทำอะไรแล้วเหมือนกับ
อืมอืม อืม
กลืนอยู่ในสภาวะชีวิตเขาอยู่เรื่อยๆไปไหนมาไหน
ใช่ใช่ซึมเขาเรียกว่าซึม
เจ๊เคยเห็นมันมีคู่หนึ่งที่เขาเป็นเพื่อนเพื่อนกันไปเพื่อนไปเพื่อนมาเป็นแฟนกันเลยเพราะว่ามันเป็นเพื่อนใหม่มันไม่ใช่แบบเพื่อนกันมา5ปี10ปีอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมอืม ค่ะ อืม
อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับกองแรกนะคะก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้พัฒนาไปได้ไกลเลยนะ
อืม อือฮึ
ไปกองที่2ค่ะ ตื่นเต้นจังเลย ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก
โอเคอะไม่ได้คิดไปเองอะ
ตายตายแล้ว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 แต่ว่า
โอเค เขาไม่ได้คิดไปเองแต่เขาลังเลอยู่ว่าจะใช่คนคนที่เขาต้องการไหม
ไม่ได้คิดเองแน่ๆ
ไม่ได้คิดไปเองแน่ๆมีความรู้สึกดีมากแน่ๆโรแมนติกมากเวลาอยู่ด้วยแล้ว feel good fulfill มากแต่ตอนนี้เขาขอพิจารณาให้มั่นใจก่อนว่า ใช่คนที่เขาต้องการไหม
ใช่จริงๆไหมเขายังแบบ เหมือนขอดูอะยังลังเลมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่รู้จักกันมาเนิ่นนาน
อืม
จนรู้หมดแล้วว่าอะไรยังไงอาจจะเพิ่งรู้จักกันได้พอสักในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นขอแบบขอดูอีกอะแต่ว่าเริ่มมีใจนะ
อืม อืม
เริ่มรู้สึกดีเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสนใจคนนี้แหละอะไรอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ใช้เวลาใช่
แต่มันดีกว่ากองแรกนิดนึง
เออ
มันเป็นยังไงคำแนะนำ
ใช้เวลาเราจะได้คบกันจริงจังมาก ดีใจเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวมาไปซื้อพลุก่อนจุดพลุปุงปัง
เราไปที่กองที่3กันเลยค่ะ ของโบนะคะกองเจมี่ก็รอดตัวไปแล้ว
บอกแล้วใครตามเจ๊ปังตอนเนี้ย
ของโบมี Strength King of Cups Six of Swords
Justice 5 up 5 of Cups 5 of Cups นะคะแล้วก็6 คิดเองไหมคะ
ไม่ได้คิดไปเอง
เธอจะมีใจหรือเปล่า
ไม่ได้คิดไปเองเพียงแค่ตอนนี้เขามีอะไรในใจที่ค่อนข้างที่จะเหมือนวิตกกังวล
อือหือ
อาจจะในเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมา
อือหือ
แต่ถ้าถามว่าพัฒนาไปถึงขั้นแบบ จริงจังไหมได้ไหมได้แต่ตอนนี้เหมือนแบบเรื่องราวในอดีตที่เขาเพิ่งจากมาหรือว่าอะไรต่างๆที่มันยังเคลียร์ในใจออกไหมไม่หมดอะ
ค่ะ อืม
ติดอยู่ตรงนั้น
อืม
King of Cup มันคือเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งความรู้สึกอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ ธาตุน้ำเหรอเนี่ย
เขามองว่ามันเป็นความเข้ากันได้ดีมากกว่า
เป็นความเข้ากันได้ดี แต่ก็ไปไปกลับๆนะคนเนี้ย
ไม่ค่ะเขาก็ยังอยู่ตลอดอยู่ในใจหนูตลอดนะคะ โอเคค่ะเราไปคำแนะนำนะคะ
แต่ก็ไม่ได้คิดไปเองแน่ๆนะคะเขาก็คงบางทีเขาอาจจะดูนิ่งเจ๊มองว่าบางทีเขาอาจจะดูนิ่งเขาไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเขามีความหม่นหมองมีความกังวลอะไรอยู่ในใจ
ใช่ไม่ได้คิดไปเอง
ในส่วนของชีวิตของเขาด้านในชีวิตของเขาแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมองดูกองนี้เขาจะรู้สึกว่าลังเล
เขาไม่ชอบพูดนะคะ
เขาไม่ชอบพูดเหรอคะ
ไม่ชอบสื่อสารเขาใช้เซนส์ตัวเองเป็นหลัก เขาเหมือนแบบ deep อะ
นั่นไง
เป็นคน deep deep อะ
นั่นไงมันเป็นประเด็นที่ว่าคนเลือกกองนี้ถึงแบบสงสัยไงว่าคนที่เราคุยเนี่ยชอบเราไหมเพราะว่าเขาไม่พูดอะไรไม่ action อะไร sometimes ก็ดี sometimes ก็ไม่พูดอะไรเลย
ถูกต้องเลยเดายาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมาเปิดไพ่ไงอันนี้เปิดไพ่ก็ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกนะคะไม่ได้คิดไปเองแต่ว่าในการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปได้ไหมนั้นก็ต้องมาว่ากันอีกทีนึงเนาะสำหรับกองที่3
ใช่ค่ะ จริงๆแล้ว pick a card เราเซตเนี่ย มันตอบได้หมดเลยนะทำยังไงเขาถึงจะชอบเขามีใจหรือเปล่าตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมี
มีอะไรอีกนะ
เราจะจบหรือว่าจะไปต่อ
ใช่
มันแบบเป็น step step เลยอะ
เราทำเหมือนเป็นซีรีส์ไง
ติดต่อเลยใช่แล้วเราไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ
เป็นซีรีส์ เป็นซีรีส์ไงเพื่อให้ลูกดวงอ่ะเหมือนแบบเหมือนให้ลูกดวงได้แบบ เขาตอบคำถามภายในใจของเขา คือแบบว่าก่อนที่เราจะคิดคำถามเนี่ยเราคิดมาเผื่อลูกดวงทุกคนเลย ว่าเอ้ยตอนเนี้ยเขาอ่ะอยู่ในจุดไหนเขาต้องการคำตอบอะไรบ้างอันนี้นะเราก็ค่อนข้างสร้างสรรค์มาให้เลย
ค่ะ
โอเคไปที่กองที่
4 ค่ะ
4 หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ
มี Queen of Pentacles Temperance และ Page of Swords
เจรู้สึก ไม่โอเคเลยอะ
อะไรอ่ะ
The Sun Lover แล้วก็ The Moon ไพ่ดี
ก็ไม่ได้คิดไปเอง ก็ไม่ได้บอกว่าคนกองเนี้ยแสดงออกชัด
ชัดมาก
ชัดสุด
จริง
ชัดสุดเขาส่องคุณตลอดไม่ปล่อยเลย คุณคือคนที่เขาโคตรต้องการเอางี้ดีกว่าคือมากสุดอะในสี่กอง
โอ้ย อยากจะย้ายมา4เลยอะ
แต่มันก็จะมีแบบความหม่นในใจเขาเหมือนกันบางที
แหม
ยังอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแต่โบมองว่าคุณอะมองเขาได้มองเขาออกประมาณ9 80 90%แล้วล่ะ เออ
ต่อให้มองออกนะสิ่งที่ มนุษย์เราเป็นมากที่สุดก็คือยังกังวลใจอยู่ดี
อืม
เพราะว่า ยังไม่ได้ตกลงเป็น relationship กัน
อืมอืม
เมื่อใดที่ยังไม่มี commitment กันฉันก็ยังกังวลวุ่นวายใจอยู่ดีนี่แหละคือเป็นมนุษย์นะพอมันไม่มั่นคงปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มกังวลใจ
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้คบกัน
โอ้ตายแล้วดีใจมากเลย
อืม
ดีดีดี
คำแนะนำคือไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้คบกัน
เนาะเข้ากันได้อะต่างคนต่างหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กัน
ใช่ หวงหึงโอ้ย
ตายแล้วระวังนะจ๊ะพอคบกันไปแล้วจะหึงกันหน้ามืดตามัว
เออเนาะ
อ่ะ
ค่ะ
โอ้ยดีอ่ะชอบพี่อาการเราสนุกมากแล้วก็เป็นพลังงาน
ค่ะ
energy ดีๆ
อืม
เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปของพวกเรานะคะใครอยากให้ทำคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะแล้วก็ใครเลือกกองไหนใครเป็นแฟนคลับเจแฟนคลับโบคอมเมนต์มาได้
เออเออ
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย